ทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีวอก ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สัญลักษณ์ปีวอกคือลิง ชาติภูมิคือผีเสื้อผู้ชาย ธาตุเป็นธาตุเหล็ก มิ่งขวัญโชคลาภคือต้นขนุน คนเกิดปีนี้เป็นคนสนุกสนานร่าเริง คล่องแคล่ว และน่ารัก นอกจากนั้นยังฉลาดเป็นกรด ลองยื่นหนังสือน่าเบื่อให้สักเล่ม และคุณจะเห็นว่าคนปีวอกสามารถทำเรื่องน่าเบื่อให้สนุกได้อย่างน่าประหลาดด้วยความมีทักษะ และความคิดสร้างสรรค์ส่วนตัว อย่าแปลกใจถ้าคุณพบกับคนปีวอกเป็นจุดสนใจของผู้คนในงานปาร์ตี้ ความมีเสน่ห์และอารมณ์ขัน คือตัวดึงดูดสำคัญที่คนเกิดปีนี้มี นอกจากนั้นยังดูเชี่ยวชาญด้านสังคม พูดจาเสนาะมีวาทศิลป์ แต่บางทีก็สวมหน้ากากเพื่อพรางความคิดเห็นที่ตนเองมีต่อผู้อื่นได้อย่างแนบเนียน ภายใต้ท่าทางที่แสนเป็นมิตร อย่างไรก็ตาม คนเกิดปีวอกไม่เคยซ่อนอารมณ์ของตัวเอง เพราะทุกอย่างจะออกมาที่ใบหน้าให้รู้กันทั่ว คนเกิดปีวอกแก้ปัญหาเก่ง ถ้าคุณมีปัญหา เชิญหมุนหาคนเกิดปีนี้ รับรองไม่ผิดหวัง ชาวปีวอกเป็นผู้ฟังที่ดี และจะชี้นำคำที่เหมาะสมเสมอ ความอยากรู้อยากเห็นทำให้คนเกิดปีนี้ต้องการเรียนรู้ตลอดเวลา ส่วนข้อเสียของคนปีวอก คือบางครั้งก็ขาดเหตุผล และพร้อมที่จะสร้างภาพให้ตัวเองและคนอื่นเชื่อได้ว่า ทุกสิ่งที่คนเกิดปีวอกกำลังทำอยู่นั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอ บางคนเห็นว่าคนเกิดปีวอกนั้นเป็นคนเห็นแก่ตัว ชอบฉวยโอกาส เจ้าเล่ห์ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร คนเกิดปีนี้ก็ไม่เคยใส่ใจ คนเกิดปีวอกชอบรับประทานอาหารมาก แต่ก็ไม่ถึงขั้นตะกละ เพียงแต่ชอบรับประทานขนมขบเคี้ยวตามใจปากเท่านั้น และเรื่องเหลือเชื่อเกี่ยวกับคนปีนี้ก็คือ พวกเขาชอบกินกล้วย เสน่ห์และโชคที่มีอาจทำให้คนเกิดปีวอกมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่ว คนเกิดปีนี้เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ทุ่มเท นอกจากนั้นยังเป็นคนรักที่อารมณ์อ่อนหวาน แต่โลเล รักง่ายหน่ายเร็ว ทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีวอก เรื่องการงาน มีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน โดดเด่นในหน้าที่การงาน ปัญหาและอุปสรรคจะคลี่คลาย มีโอกาสพัฒนาตัวเองไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของชาวปีวอก เพราะเรื่องการงานจะโดดเด่นทั้งปี การเงินมีปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงิน มีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่าย เก็บเงินไม่อยู่ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ในช่วงนี้ไม่ควรรับปากใครเรื่องการเงิน เพราะคุณมีดวงเสียตังค่อนข้างสูง และได้เงินคืนยาก ระวังการถูกหลอกลวง การลงทุนยังมีความเสี่ยง ทำให้คุณประสบภาวะขาดทุนได้ ความรัก ได้รับของขวัญหรือได้รับสิ่งดีๆจากคนรัก ดูแลซึ่งกันและกัน คนโสดจะได้พบคนจะได้พบเจอคนที่ดี ช่างพูดช่างจา เอาใจเก่ง หรือมีผู้ใหญ่ หรือมีผู้ใหญ่ช่วยแนะนำให้ หรือมีผู้ใหญ่ช่วยแนะนำให้พบเจอคนดี สุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ดี ไม่เจ็บป่วย อาจมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ แพ้อากาศ เป็นหวัด หรือเป็นโรคเกี่ยวกับลมกรดแก๊สต่างๆ จนเกิดความรำคาญใจ วิธีแก้เสริมดวง คือ บริจาคหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ บริจาคอุปกรณ์การแพทย์ เครื่องมือแพทย์ ช่วยเหลือคนป่วย คนพิการ บริจาคอาหาร เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค
จบคำทำนายสำหรับคนเกิดปีวอก
พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ